นะครับวิ่งตามมาแล้วมันไปสะดุดไปเตะอย่างเงี้ยอันตราย ไม่แนะนำนะครับ ฟังกรรมการครับ ลูกนี้ ให้ถือเป็นการทัดบอลนะครับ เข้าประตูไปด้วยนะครับเพราะถ้าไม่เข้านี่ จะต้องมายิงจุดโทษนะครับ ที่ช่วงที่สองนะครับ จังหวะนี้บอลมัน เข้าไปป้องกันในเขตโทษแล้วก็ไปโดนแขนแล้วก็มันพัดบอลเข้าประตูไปพอดีนะครับ ดีต้องบอกว่าจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับต้อง จะขออธิบายให้เป็น เรื่องเป็นราวนะครับ พยายามจะหาคำตอบให้นะครับไม่ใช่ปล่อยให้งงๆนะ เดี๋ยว เข้าไม่เข้าได้ไม่ได้เดี๋ยวเถียงกันตายเลยนะครับมันมีผล ต่อสภาพจิตใจนะครับ เดี๋ยวจะคลางแคงใจกันนะครับไม่ได้เข้าข้างใครเอาเปรียบใครนะครับดูตาม ทิศทางของเกมนะครับสถานการณ์ ภาพช้าเมื่อกี้ครับใครดูไม่ทันนะครับทางด้าน สะพานขวา FC ซัดออกมาจากนอกกรอบเขตโทษนะครับมุมซ้ายมือ ไปสัมผัสแขนผู้เล่นนะครับซึ่งเข้าไปสกัดกั้นในเขตโทษของฝ่ายสุดสัปดาห์นะครับแล้วกระดอนเข้าประตูไป ก็ต้องให้นะครับถือว่าเป็นลูกได้เปรียบตามน้ำ แต่ถ้ามันไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการโดนยิงจุดโทษในจุดโทษที่สอง ระวังนิดนึง ดูจังหวะสุดเหยียดจังหวะยั้งตัวอย่างนี้มันไม่ทันนะก็ ตัดสินใจที่จะไม่เข้าดีกว่า แล้วครับไม่เป็นไรครับ จังหวะต้องการแย่งบอลนะครับแหมมันไปเกี่ยวโดนขาหลังไม่เป็นไร นิดเดียวเบาๆนะครับ สกิดนิดเดียวมันก็ไปแล้วครับบอลมันไม่ต้องไปออกแรงเต็มๆนะ คือมันไม่โดนบอลแล้วไปโดนขา มันจะได้ไม่รุนแรงไม่บาดเจ็บนะครับ ให้มา โยก ได้สกอร์นำไปแล้วแต่ว่า แหมก็ยังลอยขึ้นมาเส้นสูงนะครับทางสะพานขวา กะว่าเอาชัวร์ไหมไม่แหม โอเคครับวางให้ตรงเส้นขอบคุณมากเลย สุดสัปดาห์ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับแหมเวลายังเหลือเยอะ นะครับตรงเกมก็สูสีนะครับ ไม่ได้เบียดเท่าไหร่ บางทีมัน โดนกันนิดๆหน่อยๆนะครับแหมจังหวะมันสกัดตัดอย่างเงี้ย บางทีกรรมการไม่เป่าก็ ไม่นะครับอย่าหยุดเล่นแล้วก็ไม่ต้องไปเตะคืนนะครับ นะ ที่ไปหยุดเฉยๆแล้วก็นะครับมาค้อนใส่กรรมการแล้วบางทีก็ไป กรรมการไม่เป่าก็ไปเตะคืนมันก็เป็นการฟาวของฝั่งเรานะ ฉะนั้นไม่เกิดประโยชน์นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นควรจะนะครับ ทำใจนะครับแล้วก็เบาๆเกมนิดนึงเบาๆเบรกลงมาให้มัน เมื่อไม่เป่าให้เดี๋ยวเขาก็เป่าให้ครับ คดีนี้เขาไม่เป่าให้แต่คดีหน้าเมื่อกรรมการรู้แล้วว่าผิดเขาก็จะ พิจารณาในส่วนอื่นให้ ไม่ได้ว่าเข้าข้างนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อผิดพลาดในจังหวะแรกแล้วจังหวะต่อๆไปก็จะดู ให้หน่อยนะครับว่าฟาวหรือไม่ฟาว ทันไหมยังได้อยู่ กรรมการบอกออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไร ครับเอาให้ตรงครับไม่ตรงมันจะเสียเวลานะครับมัน จะเสียเวลาท่านด้วย ได้เกมโต้ขึ้นมาสะพานขวา ก็กลัวเรื่องสีเสื้อนะครับจะมีปัญหาเพราะว่าจะเล่นๆไปเนี่ยมันจะเริ่มมอง นะครับส้มบ้างชมพูบ้างนะครับ ไอ้ยังไงครับ ไม่ใช่ครับแหมจังหวะจิ้มบอลออกไปก่อนนะครับ เป็นการ เล่นออกมาจากเส้นหลังธรรมดาครับ สงสัยถามได้ครับแต่ไม่มีคำตอบนะ ถือว่าตัดสินไปแล้ว อีก10 นาที แต่ทางด้านสุดสัปดาห์ก็ แบบนี้ก็จะพลาดไม่ได้แล้วนะ ถ้าพลาดโอกาสตกรอบ สูงทีเดียว ฝ่ายรับถอยเลยครับฝ่ายรับถอยเลยครับอยู่ใกล้ก็ไม่เกิดประโยชน์
เพนม่วงจะเล่นไม่ได้
นอกจากเกะกะกันแล้วยังทำให้กรรมการทำงานลำบากด้วยเสียเวลาด้วยนะ ถอยไปเลยครับอย่างน้อย3 เมตรครึ่งนะ กติกามัน5 เมตรเราก็ไม่ต้องขนาดเอาหยวนๆกันนะ เล่นด้วยสปิริต เป็นการเหนียวนิดนึงนะ เป็นการฟาวล์ที่2ของทางด้านสุดสัปดาห์ รอสัญญาณนกหวีดนะครับ ก็รบกวนนะครับขยะนะครับเก็บไว้หน่อยนะครับ ถ้าไม่เก็บวันนี้ ไม่ต้องรีบนะครับกำแพงนี่เราเช็คให้เคลียร์นะครับฝ่ายรับฝ่ายรุกนะครับถ้ายังไม่ได้ประโยชน์ นะสามารถเช็คให้ละเอียดได้นะ เพราะว่า มันมีผลนะต่อเกม แล้วก็ เราก็กรรมการมันก็ไม่ใช่มืออาชีพครับเราก็ตามกระแสนะครับตามเกมได้บ้างนะฮะ แต่จะพยายามไม่ให้ผิดพลาดนะครับ วันนี้ก็มีการสลับ โปรแกรมนะครับเอาคู่เย็นมาเตะคู่เช้าบ้างนะครับคู่เที่ยงบ้าง จะได้สัมผัสโดนแดดกันทั่วหน้านะ ไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบ สนามมันเล็กมันลื่นนะครับนะออกบอลให้ไวขึ้นที่เยอะๆนะครับมันก็จะมีประโยชน์นะครับดีกว่าเลี้ยงตะลุยเข้าไปนะ1 2 3ปังปังปังนะครับมันก็มีโอกาสมากกว่า ครับ สนามมันเล็กเนี่ยมันจะเลี้ยงไป1ก็เจอ2แล้วมันยากนะ นอกจากเกมมันเปิดแล้วนี่ มูลตูดไปสวยเลยนะครับแต่ว่าไม่ถึงเพื่อน เวลาจะฟ้องกรรมการนะให้เรียกกรรมการครับอย่าเรียกนักติ๊กนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถาปนาแกเป็นกรรมการไปแล้ว เรียกนักติ๊กเรียกนักติ๊กแกไม่รู้เรื่องนะแกจะ error ไปเลยนะ ให้เรียกกรรมการนะกรรมการครับ ชี้แจงได้นะครับสงสัยตรงไหนเดี๋ยวเขาดูให้ในจังหวะนี้ไม่ให้จังหวะอื่นเขาพิจารณาให้ได้นะ แต่ไม่ใช่ถามทุกเรื่องเลยก็ไม่ไหวนะครับ ก็ เอาแค่ตรงไหนมัน เน้นที่นักกีฬานะครับก็ดูแลกันเองด้วยนะครับ ตรงไหนไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องไปเอานะครับนะ ทำลูกออกไปแล้วยังยกมืออีกเนี่ยก็หน้าด้านแล้วครับเต็มทีแล้ว มันก็เล่นกันแฟร์ๆนะครับ เล่นกันแฟร์ๆทำออกแล้วก็ถอยมาเลยครับสะกิดบอลบอลออกแล้วก็ถอยออกมาดีกว่าให้เขาไปเล่น เอา เวลามาตั้งกำแพงตั้ง บล็อกผู้เล่นดีกว่า ก็เป็นจังหวะเดียวนะครับที่มีประตูนอกนั้นแหมยังหาจังหวะทำกันลำบากมาก ก็เกมรับเกมลุกยังไม่ชัวร์ทั้งคู่เลยนะ เอาว่านะครับยั้งได้นิดนึงอ่ะถูกต้องเลยครับสวยงามนะ ไม่จำเป็นจะต้องเตะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้คืนครับบอลมันเล่นอยู่ในสนามเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับฟังกรรมการนะครับ จังหวะมันเร็วนะครับ ครั้งที่3ของด้าน สภาสุดสัปดาห์ พาราสแตนเลส หลังว่างแล้วยังไงโอ้โห เหลือบมาเห็นเซนเตอร์อยู่แถวๆนี้นะครับไม่มีใครอยู่แน่ ยกมาไม่ตรงนะ ยกอีกแล้วแหม แต่ถ้าเซต5ตัวนี่มันก็ต้องลอยอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ชัวร์ในด้านล่างไง เสียบอลเร็วไปหน่อยเสียบอลง่ายไป สั่งใหม่นะครับให้เดินเกมทางด้านข้างเยอะขึ้นนะ วันนี้ยังไม่เห็นที่เด็ดของสะพานขวานเลยครับการแทงบอลทะลุช่องลึกๆนี่ ยังไม่มีนะฮะ ยัง ไม่ แม่นยำเท่าไหร่นะ จังหวะเคลื่อนที่ของตัวเป้ายังไม่ เป็นการฟาวล์นะครับแหมของ สะพานขวา ก็ต้องฝากด้วยนะครับเวลาตัดฟาวเวลาอะไรนี่ขอให้มัน แหมแค่รู้ว่าฟาวก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงขั้น หัวละห้างแตกนะครับสนามอันตรายอยู่แล้ว3 นาทีในครึ่งเวลาแรก โอ้ยยกมา มีตัว
Raise your hands up, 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 raise your hands up,
ยกมาลูกนี้ ยังไม่ได้นะ2 นาทีครับจะขอไหมเหลือหนึ่งหมดเวลาอยู่แล้ว ยังไม่ได้นะเป็นเกมบุกของทางด้าน สุดสัปดาห์ก่อนจะจบครึ่งแรก ไม่โดนใครนะครับไม่ให้แล้วครับเวลานอกหมดแล้วนะเวลามันหมดแล้ว ขอไม่ให้แล้วกันมันหมดแล้วครับเดี๋ยวขอก็หมดพอดี ยกออกมา เป็นการบุกครั้งสุดท้ายของทางด้านสุดสัปดาห์เห็นเซ็นเตอร์ออกมาไกล ยังเคลียร์ออกมาได้ ยังไม่หมดครับ15 วินาที เดาเอา ไม่ทันนะ